สบายดีพ่อออกแม่ออกเมื่อสุขุสุคน ทางโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พ่อลุงแม่ป้าเด้อ มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง อีแม่เพิ่นลกกา กับน้องแน่ นี่ดิ ลกกา มื้อนี้แม่ว่าลกกาก่อนมื้อนี้ ก็เลยสิพามาเบิ่งแล้วก็พู้นแหละป้าเพิ่นก็ดำนาอยู่เคอๆกัน จะพามาเบิ่ง นี่ อันนี้แม่นนาป้านี่ นาป้านัน เพิ่นก็ได้ดำคือสิแล้วนะ นี่
ฝนมันก็ตกวันนั้นไม่มีฝน
นี่ อีแม่ว่าไม่มีพ้นว่ะ เอาแม่เจ้าคือมีเอาน้ำเฮาก่อน
น้ำก็มันไม่ได้มีที่ลงทางนี้ ทางนั้นก็แห้งมันของป้านั่นอยู่
ลกแห้งๆแบบนี้ โง่กินบ่เนี่ย
กินวานนี่
เออ มันก็หมดแล้ว ลกสบายอยู่วะลิ
มันไม่ได้มีน้ำก็ไม่ยากแน่แหละ
เออ
โปดโปดแน่แหละ
นี่ ฟังวิทยุน้อยลกกาอีแม่กะ
ดอกเบี้ยที่ต่ำสุดสุดท่านมีรถมือสองนำมาเทิร์น
ลกอันมื้อนี้ลกกาก่อนบ่แม่
ฮะ
มื้อนี้เจ้าสิลกกาก่อน
เออมื้อนี้ลกกาก่อน
อืม
ว่าตอนแรงก็สิเฮอเอาไปไทยพุทธ ยังสี่ให้นี่แหละ
เออ
คันจะไทยแต่พุ่นปัด ไม่ได้มีน้ำยันหญ้าป้ง
อืม
ไทยแล้วก็ดำโหลดอืม
ขายรถจักรอะไรอาเทา
เซลล์ปรับสมดุลฮอร์โมนชายบำรุงกำลัง
อย่าตีอายเด้อ
ชะลอความแก่ บำรุงเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ล้างสารพิษในตับ ลดความดันเลือด เฮ็ดให้นอนหลับสบาย โกแม็กคอฟฟี่กาเฟอีนสำหรับท่านชาย
จะถามอายเป็นสมบ่นะลกกา
รสชาติเข้มข้น
หมดแล้ว
บ่มีไขมันบ่มีน้ำตาล
ยังลบนี่แหละ
บ่มีคอเลสเตอรอล
ก็ดีเทื่อละน้อย
ไซสนะของลูกผู้ชายต้องโกแม็กคอฟฟี่ โกแม็กคอฟฟี่ สั่งซื้อสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก สอง เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก สอง เจ็ด เก้า เก้า สี่ สี่โกแม็กคอฟฟี่
โอเค อันนั้นไม่ได้อัดปาก มันก็น้ำก็ไม่อยู่
อันเนี้ย
เออ ของเยอะโลกคือมันแห้งๆล่ะมันลงอันนั้น
สบู่มีดีฟังเด้อ เป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นสุดยอดสบู่ที่ช่วยกำจัดสิวเธอที่สะอาดซัมนี่
แต่มันฮัก มันไม่ฮักมั้ง
โอ้บ่มีเสือผู
ปัญหาสิวถึงผิวหน้าหายไปแน่นอนเลยเด้อ สั่งซื้อสินค้าได้ที่ห้านสบายดีช็อปสามแยกห้วยลงกง
ของเพิ่นเอาข้าวก้อนอันนี้ของขอเอาของเพิ่น
ของเรามีแต่เฮือเดียวนี่
โทรศูนย์ สองศูนย์
เออ
เก้าหกสองเจ็ดเก้า
มันเลอะอยู่แล้วอันนี้ก็ได้ซ่านี่มันก็ไล่ไปที่น้ำมันไล่ทิ้งนี่
หรือว่าบางผู้บางคนก็ว่าเจ็บปวดตามเส้นตามเอ็นได้นั่งตามห้องล้างห้อง
มันโต
พาย่างไปเบิ่ง ข้าวลุงตังดำนาก่อนบัดนี้ นี่ เพิ่นก็ดำ โอ้คือสิแล้วแล้วได้นี่ ลุงตังแถวนี้ก็ดำคือกันบ่ เฮ้อนี่ก็ดำบ่ เออ ใครอยู่ของเจ้ามีน้ำเนาะ เออ แบตมันมีดีแบตเสริม คราวเดียวก็หมดฮะ เออเฮาซุบเฮาทงเฮานี่ก็ได้เลย <laughs> มันมีแบตสำรองเด้
บ่หลักจะจับซักแบต
บ่อันนี้ลักขาตั้งซื่อๆ
ยันว่า
เออ เอาอยู่บ่บะหลอง
ฮะ
เอาอยู่บ่บะหลอง
มาที่เฉย
<laughs> โอ้ยห้าวแต่เช้าจะน้อยจะสิดำนาไม่ได้ <laughs> จะดำนาแล้วก่อนอย่างสิเฮอเนาะ
มา มามามาส่งพันมามา มาส่งพันเยอะเยอะ
เอาแต่เช้านี่พูดเนี่ย
เอ็มน้อง
ฮะไม่ได้ถือมาแล้วตอนนี้เนาะ
ช่วย ไว้เบิ้งกวดกาเบิ้งกวดกาเบิ้ง
โอ้ ยเอาตาม แต่นั้นก็แล้วแล้วนี่เนาะ ไปแล้วก่อนสิเฮอเนาะ
น้องโต
โอ้ยเด้จะไปทอดนี่มื้อนี้ก็มีแล้วแล้วบัดนี้ เฮ้ยหลวงตังแต่เยอะทอน
ไม่อยากถอน เอาบ่ได้ยินเขาว่าจังซี่มันต้องถอน
เออคักแล้ว ถอนลายดำนามีแล้วได้หลวงตัง <laughs> ดำสามสี่คนเนาะ แน่คนน้อยลุงตังเอาคนหลายๆนี่ก็ กาเป็ดให้เขากินไงเขามาแล้วเนาะ
เออจะถอนก่อนเหรอ
ฮะ
เบิ่งก่อน
<laughs>
ข้าพิษมันแล้วก่อนจึงกินเป็ด
มีแล้วคาเป็ดไม่ได้เลยเนาะ
โอ้ยบ่ได้คือกัน เพิ่นแล้วให้แล้วนาพาอีเป็ดกินเป็ดก่อน
<laughs>
แม่นบ่
อืม
ให้กินก่อน
อันนั้นลูกลุงนำเพลงบ่ อืมเพิ่นมาดำซอย
นำโอ้ยไล่
เพิ่นมาหลายๆมือเลย
มือ อืมจะสิแล้วหันหน้าพุ่น
อืม เออ
มาเพ่งเขาคุกเข้าตลาดบ่แม่น
อะไร ยังไม่ทันได้อ้อซ้ำ
ออกมื้อนี้แหละ
เออ
เขาคุกเข้าตลาด
<laughs> ของเพิ่นก็แล้วแล้วเนาะดำนานี่
นี่เลยนะ
เออ จะน้อยเจ้าก็แล้วไอ้ยังแต่เขาอีแม่แล้วบัดนี้
เออ
<laughs> หมากกะทันยังไม่เป็นมากเนาะหมากกะทันนี่
โอ้ปีกายนี่เต็ม
เออ
โมเมนต์เดือนนี้เดือนหนึ่งเดือนสอง
อะ เออ เนี่ยมันคือเป็นดอกสยามเนี่ย
ดอกคือ
เออ มันเป็นมะกะทันหวานเนาะ มะเยอะเด้ มันเป็น นี่นี่ก็มะกะทันนะนี่ พอได้ห่มอยู่พอออกไม่ออกเลย พอได้ห่มจะว่างกับพาย่างเลาะ เลาะสมเบิ่งโอ้ยเขาไอ้แม่กะ ลูกกาอยู่ตาแดด ทางนี้ก็ ก็ลุงตังยังดำหน้าอยู่ ถึงแล้วเพื่อสีแล้วก็ได้ เสียงเขต ออนแอดออนแอดห้อง โอ้ยามให้ยามนาก็สิแบบนี้แล้ว บ้านเฮาก็ได้ ได้ยินแต่เสียงเขต <laughs> พังวิทยุน้อยแน่พวกกาน้ำเย็นเย็น เอาห่มมานี่ กากะ ต้องได้เสื้อพูไว้แน่มันจังขึ้นถ้ามีเสื้อพูก็ มีขึ้นไปเลยเนาะ นี่ มีลูโฮอยู่อันนี้อันนี้ก็น้ำหาก็มีเมื่อคืนนี้ เพราะว่าพ้นก็หากระตกเสื้อ ตัวนี้เพิ่นดำได้ลายมือแล้วนี่ พูนน่ะผู้หน้าเพิ่นก็อยู่ลุ่มผู้ ฮอดลุ่มพู้นแหละ มันเป็นดินทรายแน่นากะ
เออนะเรื่องนี้ข่อยถนัดอยู่แล้ว บัดมีสัญญาณเน็ตพร้อมแล้วสิโทรหาทันทีเลย
เป็นเลยลิเมื่อยบ่ <laughs> ฮะ
ไป
ลุยแต่เช้าพุ่น ยังไม่เมื่อยเนาะคนเก่งเนาะ <laughs> นี่ น้องล่ากำลังมา ไปเลยลอยแล้วแล้วต้มหน่อไม้นะ มาลกกานะ เออ สบายดีก้องเนี่ย เป็นอยู่ว่าสบายดีนะ เปาดูสบายดีพ่อลุงแม่ป้าวะนี่ ฮะ
ว่ามึงดูว่า
เปาดู นบขึ้นด้วยเอา
สวัสดีค่ะ
เออ สบายดีแหละวะเพิ่นเห็นเพิ่นซื้อขนมมาเฮ้อได้สะ
นั่นมันว่าโอ้น้อยคือน้อยๆคือแข็งแรงแท้
กินอยู่บ่ขนม <laughs>
หอมขนมเธอเด้
หลานน้อยกระดุแท้ๆได้นี่
นั่นแหละ
หลานน้อยกระดุแท้ๆลกกา <laughs> ไปหาแล้วผักขะแยงนะ
ยัง
นั่น ผักขะแยงนะว่าแกงเส้นหน่อไม้ ไปหาอยู่เสื้อผักขะแยง ได้บ่ เนาะเตะเสื้อเจ๊แม่นั่น อยู่ทางล่าง <laughs> บุญลูกเตะเสื้อ ไปเบิ่งน้ำตาฮิบกัน เอาน้ำเสื้อบัดนี้มันแห้งโพดลกหญ้าเพิ่นว่า <laughs> น้ำขึ้นบัดนี้ ทางนั้นไม่ได้บ่ฮิบ บ่อนนั่นบ่อนตั้งจัก มันตื้นบ่ เสื้อสายมันได้ซะ โปมโปมนาคบ่นี่โปมเพิ่นโปมก้นหอยบ่หึ
ผมคนหอย
โปมก้นหอยตัวนี้ใส่โปมก้นหอยดูดเพราะว่าตะกร้าไม่มีน้ำก็เลยเอาน้ำเซอร์ลกแห้งมันไม่มีได้ต่อไม้คัดไว้บ่เนี่ยเบิ่งสิไปเอาพยางพยางเน่งไปเลยแล้วบ่
อืม
นี่แหละเจ้าบ้างก็นั่งเสาเมื่อยก่อนวันนี้น้องว่าสิไถของน้ำก่อนเพราะว่าสายมันมีถึงเนาะสายโตโยบ่สายเพิ่นเลยนี่แหละสายท่อยางนี่นะท่อยางที่สิได้ดูดน้ำนี่แหละมันมีถึงแล้วก็ก็เลยว่าเฮ้อเพิ่นมาไถของน้ำเฮ้อแล้วก็เจ้าบ้างก็เฮ้อเบิ่งวิถีชีวิตเนาะชาวบ้านนี่แหละพ่อแม่เพิ่นก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแบบนี้แหละโอ้ยแดดหลายมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็แดดหลายอยู่โคกพี่แหล้วนี่ก็ได้มาว่าสิขึ้นไปไปเบิ่งอันเพิ่นเลยเพิ่นว่าอันทำโห้ยโห้ยมังกรบ่เพิ่นว่าโห้ยเพิ่นเลยนี่แหละแล้วก็เจ้าบ้างก็จะไปเบิ่งแต่ว่าไม่มีเพิ่นเลยดอกเพิ่นว่าอยู่หั้นน่ะมีแต่กอไผ่แต่ก็จะไปเบิ่งก็เห็นเนาะแต่ว่าเพิ่นคาดำนาแล้วก็ย่าไม่ได้ไปถือโอกาสหน้าเพิ่นแหละสิได้พาพ่อออกแม่ออกพ่อลุงแม่ป้าแล้วก็โยมพ่อโยมแม่ไปเบิ่งเนาะตอนนี้ก็มาเบิ่งอันแม่เพิ่นดำนาเนาะหรือว่าเจ้าบ้างก็ได้ลองลกเบิ่งก็โอ้ยถ้าเป็นสาวไร่ชาวนาก็เฮ็ดได้เลยแหล้วเนาะก็ลกเบิ่งนี่แหละถือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะถือว่าเพราะครูบาอาจารย์มาเบิ่งก็ถือว่ามีเหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเด้อข้าน้อยขออโหสิกรรมให้ข้าน้อยเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วแหละมาเห็นแล้วก็อย่าเฮ็ดเนาะจิตเจอก็มันยังผูกพันเนาะเฮ็ดแล้วเลยเห็นแม่เพิ่นลกก็โอ้ยคิดอีตนเพิ่นแล้วก็ลกช่อยเนาะแล้วเจ้าบ้านก็จะให้เบิ่งเนาะภาพบรรยากาศอันนี้แหละสาวไร่ชาวนาฮะ
เอาสายตัวหนึ่งสายเอา
อยู่เหินพุ่นบ่เออ ห้องลุงตังได้เพิ่นไม่มีบ่เออนี่เพิ่นกำลังเมื่อเอาซ้ายนั่นนี่ซ้ายนั้นยังมีพอก็เลยว่ามีได้ไทยเมื่อเอาอยู่เฮินเพิ่นว่ามีอยู่ยังมีอยู่เดี๋ยวก็เพิ่นดูดน้ำก็จะให้เบิ่งเนาะเพราะว่าตะกร้าก็เนาะตะกร้าก็มีมีน้ำฝนตกอยู่แต่ว่าน้ำไม่ถือมันเป็นขี้ดินทรายพอออกไม่ออกเอ้ยเป็นขี้ดินทรายแล้วน้ำไม่อยู่บัดนี้ก็เลยว่าได้ดูดเซอะเพราะว่าคันไปลกกันนั่นก็โอ้ยพอแห้งเอามือตีเอาเนาะเอามือตีโป๊ะโป๊ะเอาก็มันก็มีเยอะอันนั้นไปเลยได้เจ็บมือแหละมันไม่มีน้ำคันมีน้ำนี่ลกก็สบายลกก็ง่ายลกกากะก็คือบางพ่อออกแม่ออกก็เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะก็สิฮู้แบบว่าวิถีชีวิตเนาะเฮ็ดได้เลยก็น้องก็สิแกงหน่อไม้สู่สู่กินเด้อมื้อนี้ก็ได้เพิ่นว่าต้มหน่อไม้มื้อเช้านี้เพิ่นว่าสิแกงหน่อไม้สู่กินเนาะถือว่าในคลิปต่อไปก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้เพิ่นอยู่มีของขวัญให้เพิ่นอยู่มีแบบว่าแนวกินให้เพิ่นจะได้ซื้อเซอร์ไพรส์สู่เพิ่นเพราะว่าซุเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักเนาะว่าจะเป็นแนวใดมารอลุ้นเบิ่งคลิปต่อไปเด้อส่วนคลิปนี้ก็ยังมีต่ออยู่ยังไม่ทันได้จบคลิปเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศต่อไปอีกตัวนี้น้ำก็ได้ไหลเอาแล้วน้ำก็ได้นี่พูดเลยเป่งเอาตะกร้าท่อกับท่อห้าได้ต่อได้น้อยเดียวเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใส่กระโซ่คือแต่เก่าเลยแต่ยังมีควายให้เบิ่งอยู่นี่ดิทุ่งไร่ทุ่งนาพูดจักกะตั้งอยู่ภูไกลเติบเพื่อสิได้มาฮอดพี่
เมื่อวานนี้ซื้อตับบักจ้วง
<laughs> เป็นแล้วลกม่วนอยู่บ่มีน้ำบัดนี้มีน้ำแล้วบัดนี้โอ้ยบ่ต้องลกม่วนอยู่บ่ลกก็มันได้ว่าอีเหรอวะลกม่วนกะ
ขนาดลกช้าๆลิ้นยังมันไม่ทันไปลกไว
มึงก็ว่าในนี่เลยม่วนอยู่แต่ว่าลกเมื่อยอยากกินแต่ขนมเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าน้องกะมาเออ
จะกินขนมไม่ได้กินบ่ซะเด้อยู่ทงเนี่ยแม่นนี่แหละน้อยโพดบ่จะกินก็ลกไวๆ
คันลกไวเขาจะได้ส่งได้เพื่อนเลยนะจะได้ชุดกีฬา
<laughs> <laughs> สัตว์อีตองเอ้ย อย่าได้ทรงอย่าได้เซอวะ เออ นี่ นี่เขต นี่ โดดจุ๊บ ผู้ไปเลย ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ยังมีกบมีเขตอยู่ ทางพี่ก็ได้กบน้อยเขตน้อยยามนี้ก็ ถือว่าสาวไร่สาวนาเฮาก็ปิ้งเขตปิ้งกบและยามไร่ยามนานี่ก็ บางทีก็ มาตำเสื้อหน่อไม้ส้มเนาะป่นเสื้อหน่อไม้ส้มโอ้ยก็คักอยู่ได้ ได้ยินแต่เพิ่นเว้าแต่เก่าก็แม่เคยป่นให้กินอยู่ แล้วก็Jobangก็ จะได้ จบคลิปไว้อยู่ห่มนี่เด้อบัดนี้เด้อพอไม่ออกก็ได้ ถือว่ามาติดตามรับชมJobangแต่ต้นจนจบพู้นแหละก็Jobangก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเนาะ มาเบิ่งภาพบรรยากาศชาวไร่ชาวนาอีแม่เพิ่น หลกกล้ามื้อนี้เนาะ ถึงเธอเพิ่นดำกับJobangก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกถือว่าตอนนี้ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ๊ายบาย